มันจะ ขมขม บ่ขมขมอำลำเล็กน้อย เฮ็ดเป็นแกงไทยเนาะมื้อนี้ แกงกะทิหมูสามชั้น ราดข้าวสวยร้อนๆ แซ่บนัวแซ่บนัวค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า มากินกันเลย อืมผลตอนหมูพี่น้อง หมูสามชั้นจ้า หมูสามชั้นนุ่มๆ อืม แซ่บจ้าแซ่บ เป็นผักทางเลือก ที่จะเฮ็ดทดแทนกับอ่าแกงขี้เหล็ก แกงเป็นลาวก็ได้แกงขี้เหล็กลาวหรือว่าแกง เนี่ยค่ะยังเจอมันเจอแกงแกงใส่กะทิ จ้ะ มักเป็นแกงลาวกับแกงค่ะ กินสดก็ได้ กินเป็นสด กินสดๆก็ได้จ้ะ นี่เนาะใบสดมากเดี๋ยวเจอสิกินให้เบิ่ง ฝรั่งผู้เฒ่าๆบางคนเขาเจ้าก็ยังกินนะคะฝรั่งสวีเดน เขาเจ้ากินเป็นสลัดนะคะ สดเนาะ มันจะ ขมขม บ่ขมขมอำลำเล็กน้อย แล้วแต่ผู้มักค่ะ อืม สดเลย ลูกโดดพร้อม อืม แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ ทางเลือกผักทดแทน สถานการณ์โควิดที่สวีเดนตอนนี้ คือเริ่มระบาดหนักเป็นระลอกที่สามอีกแล้วจ้ะ หม่องทำงานหม่องทำงานเจยนี่ก็ได้รับผลกระทบคือกันค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ตรวจ พนักงาน เทสพนักงาน ทุกๆสองมื้อค่ะ แนวตรวจคือลักษณะเหมือนที่ตรวจครรภ์นะคะ จะใช้ผลรอประมาณสิบห้านาที ก็คือถ้าผ่านสิบห้านาทีไปผลเป็น อ่า เนกาทีฟ ก็คือพนักงานก็สามารถเข้าไปที่ทำงานเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้าไปเฮ็ดหน้าที่ตัวเอง แต่ถ้าเจอผล positive ผลบวก แจ็คพอตค่ะ กลับบ้าน ไป รักษาตัวอยู่บ้าน ไปเก็บตัวอยู่บ้าน รักษาตัวตามอาการค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ เริ่มชินแล้วค่ะ เปิดประตูออกไปปุ๊บก็ โควิด ถ้าเบิ่งช่วงช่วงซัมเมอร์นี่ ฝรั่งสิออกไปหาไปหาว่ายน้ำไปตากแดดไปตามสถานที่พักอากาศหลาย แต่เพิ่นก็ประมาณว่า ออกกฎก็คือ ควบคุมก็คือ ห้ามเกินแปดคนในที่สาธารณะ นำร้านอาหารก็คือมีเวลาปิดเปิด แต่ว่าคันเป็น private พบปะสังสรรค์กัน อย่างบ้านเจ้ยนี่คือห้ามเกินแปดคน บ่ได้ญ้องเจ้าของเลยจ้ะ แซ่บ <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเอง สุดผู้โดดกันนะ ผู้ลางคนมักมักกินขมมักออกขมก็คือบ่ต้องต้มน้ำออกเลยจ้ะคือเก็บมาล้างล้างล้าง เราก็แกงเหมือนแกงขี้เหล็กตามปกตินะคะ ก็คือ บ่ต้อง บ่บ่ต้องต้มน้ำทิ้ง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขมมากเหมือนเหมือนขี้เหล็กบ้านเราเพิ่นเจ้ยต้มออกเอ่อ เจ้ยต้มถิ่มน้ำหนึ่งค่ะแต่ว่าเจ้ยบ่ได้ ตั้งไฟเอ่อต้มโดนต้มแป๊บเดียว ก็คือน้ำสองก็คือแกงเลยเอากะทิลงเลยปรุงรส ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามมาตั้งแต่ ต้นคลิปถึงท้ายคลิป พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย